ITCORNER.
ค่ะ ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการนะคะสำหรับช่วง IT Tip ค่ะ เคล็ดลับดีๆที่ท่านผู้ชมไม่ควรพลาดนะคะ ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
คุณผู้ฟังเคยไหมคะ เมื่อนำภาพวิวที่ถ่ายเอาไว้ มาปรับให้มีความคมชัดเพิ่มขึ้น แต่พอปรับไปปรับมา สงสัยจะมากเกินไป กลายเป็นภาพขึ้นขอบมาให้เห็น วันนี้ IT Tip จึงนำวิธีการแก้ไข และเทคนิคง่ายๆมาฝากกันค่ะ การปรับภาพให้คมชัด ตามปกติเราจะใช้เครื่องมือ Unsharp Mask ในโหมด RGB ซึ่งทำให้ภาพคมชัดขึ้นจริง แต่ถ้าสังเกตให้ดีจะมีผลข้างเคียงค่อนข้างมาก ที่เรียกว่า Halo Effect ซึ่งลักษณะภาพขึ้นขอบนี้ ถ้าเป็นมากอาจเห็นเป็นเส้นขาวๆตามขอบของวัตถุได้ค่ะ สำหรับเทคนิคนี้จะปรับภาพให้มีความคมชัด เพื่อให้ภาพที่มีคุณภาพที่ดีกว่า ในตัวอย่างนี้เราจะใช้ซอฟต์แวร์ Adobe Photoshop เวอร์ชัน6 ขึ้นไปค่ะ โดยเริ่มต้นให้เปิดไฟล์ภาพที่ต้องการแก้ไขขึ้นมา แล้วเปลี่ยนโหมดของภาพให้เป็น Lab Color โดยคลิกที่ Image Mode Lab Color คลิกเลือกเฉพาะ Channel Lightness จากนั้นปรับความคมชัดของภาพโดยใช้ Filter Sharpen Unsharp Mask แล้วตั้งค่าดังนี้ค่ะ Amount 125% Radius 1.0 Pixels Threshold 1 Level หรือสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการค่ะ จากนั้นคลิกที่ Channel Lab อีกครั้ง เพื่อแสดงภาพทุก Channel แล้วเปลี่ยนโหมดกลับมาเป็น RGB ตามเดิม โดยเลือก Image Mode RGB Color เพียงเท่านี้เราก็จะได้ภาพที่คมชัดสมใจกันแล้วค่ะ ยังไงคุณผู้ชมก็ลองนำเทคนิคนี้ไปใช้ได้นะคะ รับรองว่าไม่ยากอย่างแน่นอนค่ะ